สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มาเคียนงัว เบิ่งแดดฮ้อนแฮง หญ้าก็แล้ง แล้งหลายหญ้าก็สิตายถิ่มหมดแล้วพี่น้อง เบิ่งแดด พุ่นน่ะ หญ้าก็เหลืองหมดล่ะ มาเคียนงัวก็เลยถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนำ มีงัวสองโตพี่น้อง โอ้ย ดอกไม้งาม ความงามที่แฝงไว้ด้วยความคันเด้อพี่น้องเบิ่งงามงาม เจ้าหูบ่นี่ ดอกอีหยังนี่ พะนาคือหลายแท้ตายแล้วข่อยเอางัวมาผูกอยู่ไก่ป่ามันตัวนี้ พุ่นนะ ดอกหมามุ้ยพี่น้อง ดอกหมามุ้ย นั่น เป็นพวงเป็นพวง ขึ้นใส่กันกับกกหมกม่วงหิมพานต์ ดอกหมามุ้ยขึ้นใส่กันกับกกหมกม่วงหิมพานต์ ตายตาย <laughs> อันนี้ดอกหมกม่วงหิมพานต์พี่น้อง สิบานช่วงนี้แหละ อันเขาสิเป็นดอกช่วงนี้ล่ะ อีกจักหน่อยก็ได้เก็บ บ่งัวข่อย ขอข้าหน้า สูตากแดด กินหญ้าตากแดด แดดแห้งพี่น้องเอ๋ย อันนี้ผสมได้ ผสมวังปีใหม่ ติดแล้วบ่นี่ ก็บ่ทันเห็นขึ้นอีก ผสมวันที่หนึ่งมกราเลยเด้อนี่ เดี๋ยวฮอดเพิ่นออกลูกสิมาอัปเดตให้พี่น้องฟัง ให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแห้ง นะ พุ่น งัวข่อยมีสองโต้ มีสีแดงกับสีขาว วิถีคนบ้านนอกพี่น้อง วิถีคนบ้านนอก โอ้ย กะสิไปเขาห่มแล้วล่ะบัดนี้ เคียนเรียบร้อยแล้ว ฮ้อนแห้ง ไปเขาห่มก่อน ผักก็มีเด้พี่น้อง นี่ บ้านข่อยเอิ้น ผักแว่นแก้ว กินได้เด้นี่พี่น้อง กินคือผักอีหนอกบ้านเฮานี่ นี่ ดึงเอา แล้วก็ไปล้างให้มันดีๆกินกับป่น อันนี้ก็บอน บอนคั้น อันนี้บอนคั้นแกงได้คือกันเด้ แต่ว่าต้องต้มให้เขาจืดก่อนจั่งค่อยแกง มื้อนี้ก็ส่ำ